สวัสดีครับมื้อนี้อีสานบ้านกกข่าก็อยู่ เรือนอยู่บ้านคือเก่าล่ะพี่น้อง ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวแลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว โอ้ยเมื่อยพี่น้องออกกำลังกาย <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดกับข้าวแลงเนาะครับเนาะ ก็ กินกะ เลือกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันมีอันใดก็กินอันนั้นเนาะยุคโควิดเนาะพี่น้อง <laughs> ซื้อมาไปซื้อแต่ละเที่ยก็ตุนไว้เที่ยละ4มื้อ5มื้อเนาะพี่น้องบ่ค่อยอยากกล้าออกไปปานใด ก็ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะว่า แลงนี้เราสิมีหยังกินเนาะพี่น้อง ไป ติดตามกันเลยครับ
มันถือมันก็มาใส่
นี่นะครับเนาะ ผัดพริกกับกระเทียมให้มันหอมก่อนเนาะพี่น้องมื้อนี้เราสิผัดหน่อไม้ใส่หมูเด้อพี่น้องเด้อ ผัดหน่อไม้ใส่หมูเนาะครับเนาะ กินข้าวแลงเนาะพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวก็ มากินข้าวนำกันผัดหน่อไม้ใส่หมูนำกันเด้อมื้อนี้
คันผู้ใดได้กินอยู่คนนั้นบ่ทันเป็นเด้อ
กินง่ายๆนี่แหละครับบ่กินยากดอกยุคโควิด
มันคือใส่หมูหลายแถววะ
<laughs> โอ้ยไปไสก็บ่ได้พี่น้อง ส่ำเข้าป่าหนามล่ะพี่น้อง
ไปเอาใบมะกรูดมา
อยู่ไว้หม้องใดย้านเหยียบแต่หนามอยู่คอยยองเอาพี่น้องเอ้ย เอาสู้ๆกันไป
ไก่แล้วอยู่ใกล้ไง
เราคุยโทรศัพท์อยู่เราคุยโทรศัพท์อยู่
แต่ต้องสุก
อาจจะข้าวเด้อพี่น้องเด้อให้หมูมันสุกจักหน่อยก่อน
ใกล้ได้ตรวจบ่ ได้ตรวจอยู่ติ โรงพยาบาลศาสนาแม่นบ่ โรงพยาบาลศาสนาแม่นบ่ มื้ออื่นบ่เฮาไปตรวจไปบ่ล่ะ ไปแต่เช้า มื้ออื่นเฮาก็ไปตรวจเฮาไปบอกเขาว่าเฮาอยู่กลุ่มเสี่ยง ลงทะเบียนไว้ ลงทะเบียนแบบไหนวะ เจ้าลงเหรอติ โอ้ประกันสังคมจะอยู่ให้เขาเขียว อันประกันสังคมอยู่อันตราย
หมูสุกแล้วเอาหน่อไม้ลงไปแล้วนะครับเนาะ หลายข้าวแล้วพี่น้องเด้อจะตรวจนำกันเลยมื้อนี้
ผู้หนังใจ
มันส่งมามันว่าจังได
มันบอกว่าไอ้ที่ต่อลงทะเบียนอุ้ยยาก
อ๋อไปขอใบมา
ก็คืออาจารย์ฝาก
ว่าปะไก่ เขาว่าแนวไหน
ตรวจให้เฮานี่แหละมันแม่เขาว่าเขาตรวจให้เขาบ่ได้ลงทะเบียน
ที่เขาให้ลงทะเบียนแม่นบ่
เออแต่มันเป็น
เออ
ตรวจให้เด็กน้อยนี่มันบ่มันเป็น
เออ
มันลงบ่ได้
บัดนี้เขาคือตรวจให้เฮาบัดนี้
ไปก็บอกคุณครูเขา
เออ
เขาก็บอกว่าคุณครูที่บ้านแหละ
บอกที่อยู่โรงเรียนแม่นบ่ เออ
เขาไปอยู่บ้านเขาก็ตรวจให้คือกัน ตอนนั้น ซักประวัติเขาบอกว่าเขาหมู่ของเขาก็จะ ว่าอยากให้ปรึกษาประการเด้อ
เออเออ เจ้าบ่ได้เจ้าบอกเขาบ่ว่าแค่สติ
เออบอกเขาไป
เขาเลยตรวจแม่นบ่ อันนี้จักมือผลออกน่ะ
จักมือสิ
เออ
เขาบอกว่าภายใน24 ชั่วโมงเลยเขาว่า
24 ชั่วโมงก็สิมื้ออื่นเช้า
เออบ่นับแต่มือเขาตรวจเด้
เออ
เออ
มื้ออื่นเลย
มื้ออื่นทั้งแรงอะไรปะไก่
บอกตั้งแรงประมาณ2 ทุ่ม
แรงพุ่นล่ะค่ำๆเขาเจ้า
ประมาณ2 ทุ่ม
ของสาวไร่เขาส่งมาจากโมง เนี่ยของไอ้ส่งมาบ่ายโมง เขาเป็นถามมันว่า
ก็ประมาณนี้แล้วพี่น้องเนาะหน้าตาก็ น่ากินอยู่พี่น้องก็ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะก็ อาหารเย็นของเฮามื้อนี้ก็ผัดหน่อไม้ใส่หมูเนาะพี่น้อง ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ